สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอีสานออดหลอดแฟมิลี่ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนูแจ่วบองเทื่อหนึ่ง หลังจากที่เราเคยออกคลิปเมนูไปแล้วก็มี FC ของอีสานออดหลอด เพิ่นออเดอร์แจ่วบองมา มื้อนี้เราก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ ที่จริงก็คิดว่าสิเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพอดีผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ เราก็ต้องคอยดูแลเพิ่น แต่ตอนนี้เพิ่นก็ไปสวรรค์แล้ว มาเริ่มกันเลยเนาะ อุปกรณ์เราก็สิมี
นี่ก็ผู้ช่วยกุ๊ก
เฮ็ดหยังคะ ทอดหมู
ลูกชายเฒ่าแก่ครับผมพี่น้องทอด หมูหมักข่าเหลืองครับผมพี่น้องครับชุบแป้งทอดแซ่บๆแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนทอดนี่เด้อ <laughs> ทรงผมสวยขึ้นเนี่ยจี นี่ฝีมือคนทอดนะครับผมพี่น้องนี่ ออกมากะสีใหม่ๆเนี่ยจังหน่อยแต่ก็แซ่บ ครับมาเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำเครื่องปรุงเลย มีมาแบบสูตรเดิมแหละแต่ว่า
ก็สิมี
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บอยู่กับคนทอดเนื้อเด้อพี่น้อง <laughs> เอาโอเคเอาหยังใส่ก่อนครับ
พริกค่ะ
เอาพริกใส่ก่อนเอาผมมาทำมาดีพี่น้องสวัสดีครับผม
ลืมมาลืม
มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสตำแจ่วบองให้พี่น้องในเมืองอีก เพราะว่ามี FC เพิ่น พรีออเดอร์มาเพิ่นสนใจพรีออเดอร์ได้ครับผมเริ่มรับพรีออเดอร์ได้ตั้งแต่วันมื้อนี้เป็นวันพระวัน
วันพุธ
หยัง
วันพุธ
วันพุธถึงวันอังคาร
มื้อนี้วันพุธ
โอ้วันพุธ
วันมาฆบูชา
มื้อนี้วันมาฆบูชาครับผมไปหากินทางนอกบ่ได้ก็เลยอยู่กับครอบครัวนี่แหละครับแม่บ้านผมนี่แหละมาเดี๋ยวรับออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อออเดอร์แจ่วบองครับผมเดี๋ยวผมสิทิมลิงก์สั่งมาในเพจหรือโทรเข้ามาก็ได้ครับผมคอมเมนต์เข้าไปในใต้คลิปก็ได้ไปโอเคจัดการเลยเดี๋ยวฝากผลงานที่หลังกันเลยครับเดี๋ยวแนะนำมื้อนี้ตอนแรกอันดับแรกใส่พริกไป
ใส่ ป่น
ครับผมต่อไปใส่หยังครับ
เดี๋ยวบ่แนะนำอิหยังอยู่
ใส่เลยเดี๋ยวสิแนะนำบอกพี่น้อง
ใส่เลยอ๋อ นี่ก็ใส่
ต่อไปนี่เป็นเขาดันเอาเครื่องมาบดตอนนี้ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมครับผมเป็นกระเทียม
หอม หอม
เป็นหัวหอม
หอม
เฮ็ดแบบสูตรเก่านั่นละ
แล้วก็ใส่หมดเลย
ใส่มาเลยเขาเอาลองเอาเครื่องมาปั่นเมืองนะพี่น้องนะลองแม่แมงวันนี่มันก็กินพริกกินหอมเป็นคือกันตัวนี่ อะไรนะครับ ต่อไปเป็น
มันต้องตำก่อน
ต้องตำให้เข้ากับพริกก่อน
ต้องโขลก แม่น
สูตรนี้สิเผ็ดแน่เด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ลดบักพริกลงก็ได้ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดตามนะ เพราะมันมีหลายสูตรเอาเด้อ แต่ว่าเราก็นำเสนอสูตรเก่าไปก่อนแต่ว่าเพราะว่า FC เพิ่น ออเดอร์มาเราก็เลยต้อง มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ยครับ กระปุกว่างอยู่นี่แม่นหมดเลยเด้อครับเพิ่นพี่ออเดอร์มาเนี่ย2 4 6 8 10 12อ่ะต่อไปเป็น
มาต่อไป ต่อไปก็เป็น
ค่าอ่อนกับข่าเหลือง
อ่า
มื้อนี้เป็นแบบว่าสับแล้วเอามาคั่วครับผม ใส่เบิดเลยครับ
นี่เลย
ใส่เบิดเลย
โอเค
อันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเราก็ใส่ไป ครึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อน
น้ำปลาแดกตัวๆอีกคือเก่าครับผมเดี๋ยวรอบหน้าสิเฮ็ดเป็นเมนู
อืม
แบบว่าใส่ปลาแดกสับอยู่ดอก
ส่วนอันนี้กะน้ำมะขามเปียก
ตัวนี้เป็นน้ำมะขามเปียกครับ ใส่จักช้อนครับ
สองช้อน
น้ำมะขามเปียก2ช้อน
ถ้าคนมักเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มได้อีกค่ะ
เดี๋ยวเรา ซิมแล้วก็ใส่ทีหลังก็ได้ครับ
เข้าใส่นี่ อันนี้
คนนี้เด้อ แบบตัวแห้งเลย
เล่นไหมเราบ่ต้องผล
<laughs> ได้อยู่ดอก ใส่เนื้อมันเนี่ยข้างล่างเนื้อมันสิอยู่ข้างล่างเอง น้ำมันสิ ต้มจนว่ามันเหลือแต่เนื้ออัวตัวอัวตัวนะครับก็สิมีอันนี้มันแหน่ บ่อยากเฮ็ดปลาร้าดิบ เอามาครับ โอ้แมงวันหลายเนาะ โอ้โห ต่อไปนี่ผมคิดว่าคือสิเป็นหน้าที่ผมนะครับ <laughs> ต้อง เป็นจั่งใดสิยามแยะอยู่
แต่มันสิได้จักกระปุกนี่ล่ะ
นี่ไง
พอดีเลย
แซ่บเลย
ที่เขาเอานี่คนเอาก็ได้
อิหยังคือเป็นตาเผ็ดแท้ มันว่าเดี๋ยว
ที่โข
ลองเปิดอยู่
ว่าถ้าของไทยๆก็กินอยู่ผมกินดีเลย
เดี๋ยวซิมก่อน
ถ้าใครหิวมาเลย เห็น
ซิมเบิ่งหน่อยว่าแจ่ว
อุ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวซิมเบิ่งครับ
เรียกแต่บ่ได้ทั้งตำอีกเป็น ตำอีกมันก็บ่ยากแต่ว่ามันสิบ่ได้สูตรเก่า แล้วก็ค่อยตักใส่ เนาะ
อู้แซ่บ แซ่บครับ
ความ
กะ pre-order มาได้ครับผมพี่น้องครับ กะพ่อให้เพิ่นมีรายได้เวลาว่างของเพิ่น งานประจำเพิ่นก็มีดอกแต่ว่า บ่อยากให้เพิ่นเหงาบ่อยากให้เพิ่นแบบว่าอยู่ซื่อนะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ พอดี แต่กี้เพิ่นก็ดูแล แม่อยู่ พอดีแม่เราก็ไปสวรรค์แล้วเพิ่นว่างเพิ่นหยังก็บ่อยากให้เพิ่นได้อยู่ซื่อๆบ่อยากให้เพิ่นได้แบบ เดี๋ยวสิเป็นโรคซึมเศร้าบ่ดี ก็เลยต้อง
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้าน
เพิ่นก็อยากเฮ็ดแบบนี้มาโดนแล้วล่ะ
ไปปะ
ครับ
บอกมัน
โอเคครับเอามา พักตรงนี้เดี๋ยวเอาว่างฮะเอา
นี่ก็หน้าตาก็ออกมาแบบนี้
เป็นยังไง
แซ่บ
นี่ครับผม แซ่บแซ่บผมซิมมึงแล้วแซ่บอีหลีครับผมพี่น้อง
เบียร์ตั้งไว้เบียร์มายืนทีเดียว
<laughs> กินครับ กินครับนี่กินกับหมูทอดครับผม <laughs> ครับผมพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ น้องบอสนี่กับลูกชายเฒ่าแก่เด้อพี่น้องเด้อ สั่งออเดอร์มาได้ครับผมพี่น้องครับ สั่งออเดอร์มาเด้อกระปุกละ จักบาทดิ กระปุกละ50 บาทครับผมพี่น้องครับ มันก็ใหญ่เต๋อเวียประมาณนี้แหละครับ นี่งาม เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องในเมืองครับ พี่ออเดอร์มาในพ่อ เป็นค่าน้ำมันรถเพิ่น <laughs> อยู่ว่างๆเวลาผมไปถ่ายคลิปเพิ่นก็จะได้พ่อมีแนวเฮ็ดนะครับผมพี่น้องครับ เสาร์อาทิตย์ผมก็บ่ค่อยอยู่ เพิ่นถ้าอยู่กับถ้าพี่น้องพี่ออเดอร์มาเพิ่นก็จะได้มีแนวเฮ็ด รับรองว่าแซ่บได้มีอีกหลายสูตรอยู่แต่ว่าที่นำเสนอสูตรนี้ก็เพราะว่า FC เพิ่นพี่ออเดอร์มาแล้ว โอเคครับผมพี่น้อง แซ่บๆ มีหยังฝากอยู่วะ
บ่
บ่ตลอดเลย ก็ฝากผลงานไว้นะครับผมอีสานออดแฟมิลี่แฟมหรือหยัง
แฟมิลี่
แฟมิลี่ครับผม ก็คือ ก็ผมสิเปิด playlist ออกมาอีก playlist หนึ่งให้ สำหรับครอบครัว อีก playlist หนึ่งก็สำหรับทีมงานครับผม ตอนนี้ก็คือรายการอีสานออดแฟมิลี่เดี๋ยวเรากินข้าวกันเนาะ หิวหรือเปล่าครับ
หิวแล้วท้องฮ้อง ว่าหันกินเบิดข้าวเบิดแม่นหรือบ่
โอเค
เป็ดเนื้อทอดบ่ได้ แล้วเอาสอน
นี่แหละครับผม50 บาท ได้หลายแห้งเลยครับผมพี่น้องครับ ทำอุ้มมือผมเลยครับผมนี่ ทำรุ่นนี้เลย แค่ขวดมัน บ่ได้เอาอันนี้มาให้พี่น้องในเมือง เอาตลับเมตรมาวัดให้เมืองครับผมนี่แหละรุ่นนี้แหละ ซ้ำฝ่ามือแหละครับผม ไงอยู่50 บาทเนี่ยนี่ ที่มีสูตรให้กินได้ด้นครับผมเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้ด้น
กะถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เลยค่ะ ใต้คอมเมนต์นี้
หรือบอกอะโทรเข้ามา
หรือบ่ก็โทรเข้ามาก็ได้ค่ะ
โทรมาเบอร์ผมเองก็ได้นะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะรับออเดอร์ไว้ โอเค ไปกินข้าวกันเลย หิวเหรอ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บแฮงอันนี้คนเรียกอะค่ะ
มาครับผมพี่น้องกินข้าวกันครับของเขาใหม่ อ๋อ อ๋อ อ่ะ มากินข้าวกันครับผม
หิว
หิวแล้ว ไม่ได้กินข้าวเที่ยงดูครับ นี่ แจ่วบอง ถือโดนมาอะไรเดี๋ยวสิหิว มื้อนี้ได้กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวเชียงข้าวเหนียวใหม่เชียงรายเลยครับผมนี่ กิโลละ35 บาท3 โล 100มากันเลย แซ่บอยู่นั่นบ้าง ของวัดมากขนาดนี้แจ่วว่าเงินที่เขาเนี่ยไหนนี่ถ้าเป็นเขาเจ้าสิลากใส่เขาเลย แข็งมาแล้วครับ
อืม
ใช่ปะ เออไปต้มขาหมูให้พ่อเฒ่าครับ ผักมันจะหอม คาอ่อนไม่ได้
ไม่หมอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมไม่เอา เอาขาอ่อนกัน
แล้วค่ะ
ตักมาหลาย ตักมาหลายกินหลายเนาะ นะครับผมพี่น้องครับกินข้าวครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่น้องกินข้าวกันเด้อบัด ต้องฝากผลงาน รายการอีสานออดหลอดแฟมิลี่ไว้เนี่ยนะครับผมพี่น้องครับกาที่ มีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆให้พี่น้องได้ชมอย่างเงี้ย พอดีมื้อนี้วันพระไปหาล่าหาอันนี้บ่ได้ก็เลยต้องมาเฮ็ดคลิปลักษณะแบบนี้แล้วก็ นำเสนอ แจ่วบอง ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ ผู้ใดมักพี่ออเดอร์มาครับผมสั่งออเดอร์มาได้ครับผม เฮ็ดส่ง ทำทุกวันเสาร์ส่งทุกวัน
อาทิตย์
อาทิตย์เนาะ อันบริษัทขนส่งเขาบ่ปิดเนาะ สั่งมาได้ครับผม
อันนี้ข้าวยังคะ ข้าวยัง ข้าวเที่ยงหรือข้าวแลง
ข้าวเหนียว โอ้ข้าวเที่ยงข้าวเลี้ยงนะกันครับพี่น้องเอ้ย
คิดถึง
เฮ็ด <laughs> เบิดมือ
เฮ็ดตั้งแต่เที่ยง ฮอดตอนนี้เท่าใด 5 โมงแลง
จำกันหลายอย่าง ข้าวอ่อน ด้วย เป็นยัง จะบ่ค่อยเข้มปานใด จั่งซี้ล่ะกลางๆเนาะ
คนที่สั่งเพิ่นบ่มักเค็ม
แต่ว่าเผ็ดแท้ <laughs> เผ็ดครับผมเดี๋ยวเวลาเฮ็ดส่งให้ FC ก็ สิเฮ็ดแบบกลางๆเอา มา แซ่บๆนำกันครับผมนี่ ฮึบ หมูทอดหมัก ข่าเหลืองครับ หมูทอดหมักข่าเหลือง คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวคนบางคนกินข้าวบ่แซ่บ แต่คนบางคนก็กินแซ่บเจ็ดตัวพุ่นบ่ปากบ่ติ่ง
กินตั้งแต่ทอดหมูพู้น
<laughs> ฝากผลงานบ่
ก็ ฝาก ติดตามคลิปต่อไปเนาะ เราจะมีเมนูนำเสนออีกนะคะ สำหรับอีสานออดหลอดแฟมิลี่ มื้อนี้ก็ขอกินข้าวกันเนาะ
<laughs> เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
เจอกันคลิปหน้า ขอโป้หน่อยครับ <laughs> ถึงใส่จากเย็น
อ้าวข้าวเหนียวเบิดแล้ว
เข้าเอา ครับ
แซ่บ
มันอย่าง เนื้อ
อ่าฮะดัดแป้งเถอะเอาไปแห้งมาเฮ็ดก็ได้เด้อมันติดไปยาก แมงดา